คันนี้เช็คเครื่องแล้วยังครับนรบ
เช็คเรียบร้อยแล้วครับ ก็มีรายละเอียดของรถนิดหน่อย
ดูไปหน่อยดูไปหน่อย
พวกสีพวกอะไรนิดหน่อยก็จะส่งเข้าเก็บงานให้เรียบร้อย
หลักๆเวลาที่เราเข้ามาก็คือ ไม่จมน้ำไม่ชนหนักถูกไหม
นะครับถูกต้องพื้นฐานแล้วก็จะดูหลักๆตรงนี้นะครับพื้นฐาน ก็จะมีอย่างนี้ฮะ จะเก็บงานเพิ่มเติมนิดหน่อยให้ดูเรียบร้อย
เจ้าของเดิมอาจจะเบียดเสามาอาจจะอะไรมาเราก็ดูแลเพิ่มเติมให้ แต่พูดถึงคันนี้เจ้าของเดิม เรียบร้อยอยู่นะดูภายในรถดูอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมก้าวเห็นแล้วภายในแบบ
ข้างในค่อนข้างจะดูดี
เนี้ยบเลยอันนี้เป็นตัว S ด้วยแหละเรื่องของเรื่องคือมันเป็นตัวรุ่นพิเศษ ก็จะแบบว่าเนี้ยบๆหน่อย ตัว S นะครับอันนี้เล่าให้ฟังตัว S ถ้าเป็น Avanza เขาจะได้เรื่องพวงมาลัยมัลติได้หน้าจออันนี้ให้ดู ติดมาจากศูนย์โตโยต้าอันนี้ของเดิมแท้แน่นอนนะครับเป็นรุ่นท็อปสุดและของ Avanza นะครับแล้วก็ภายในเป็นไงบอกแล้วเจ้าของเดิมเนี้ยบมาก อันนี้เราได้มาเราก็ หลังจากที่รับรถมาจากลูกค้าแล้วนะครับเราก็ตรวจเช็คสภาพตามปกตินะครับแล้วก็มีเรื่องของการเช็คเครื่องเช็คสีรอบคันพอเราเจอโอเคบางครั้งเจ้าของเดิมอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรขับรถเนาะรถมือสองก็อาจจะมีแบบว่าโดนเบียดเสาอย่างเราเองเราใช้เราก็มีเบียดเสาเบียดนู่นเบียดนี่มาบ้างก็เก็บสีให้ลูกค้าเพื่อความเรียบร้อยแต่คันนี้เรียบร้อยแต่เดิมอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อว่าหลังจากนี้ แล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก้าวพาไปชม หลังจากที่ทางซูโม่รับรถมาแล้วนะครับลูกค้าก็จะเห็นว่าเรื่องของการ ดูแลรถนะครับให้ก่อนถึงมือลูกค้าเนี่ยว่ามีอะไรมาบ้างเนี่ยแน่นอนว่าลูกค้าสิ่งที่จะเห็นเลยก็คือเริ่มตั้งแต่การรับรถเข้ามาการตรวจเช็ครถมือสองแน่นอนว่าอาจจะมีร่องรอยจากการใช้งานบ้างนะครับอย่างเช่นเรื่องของสีว่าเอ้ยเราอาจจะไปโดนสะเก็ดหินมาเราก็ดูแลตรงนี้ให้นะครับปรับสภาพรถให้ดูดีที่สุดก่อนถึงมือลูกค้านะครับและแน่นอนว่าหลังจากที่เราปรับสภาพรถภายนอกแล้วเราก็เอามาล้างทำความสะอาดอย่างที่ลูกค้าได้เห็นในวิดีโอนะครับเราดูแลกระทั่งแบบว่าซอกรถเดิมอาจจะเป็นจุดที่ลูกค้าไม่ได้มองหรือมองไม่เห็นแต่เราก็ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับดูแลให้ลูกค้ารวมไปถึงเรื่องของการซักฟอกเบาะนะครับเรียกว่าทำสปารถคันนี้ทั้งคันเลยนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถที่ พร้อมใช้งานที่สุดนะครับหลังจากที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าได้เห็นก็คือเป็นหน้าที่ของก้าวเนี่ยแหละครับที่จะดูแลเรื่องของภาพถ่ายต่างๆรูปถ่ายนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรถนะฮะได้เห็นรถก่อนที่จะมาเจอตัวจริงว่าเอ้ย ถ่ายรูปแล้วเป็นยังไงนะครับแน่นอนว่าก้าวก็ ถ่ายเรียกว่าค่อนข้างครบหลาย ๆ มุมนะครับให้ลูกค้าได้ดูใครที่ได้รับลิงก์จากแอดมินในช่องแชทนะครับส่งไปให้แนะนำนะฮะเข้ากดเข้าไปดูเลยเราจะเห็นรูปรถรอบคันรวมไปถึงเรื่องของยอดผ่อนและรายละเอียดต่างๆของรถนะครับ ตรงนี้ในช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่ารถคันนึงเนี่ยมีรายละเอียดที่ก้าวถ่ายมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 15-20 รูปแน่นอนให้ลูกค้าได้ดูนะครับครบนะคะนะตรงนี้สามารถที่จะเข้าดูได้นะครับหลังจากที่ลูกค้าดูรถแล้วชอบ ถ้าดูจากรูปแล้วชอบดูจากรูปแล้วสนใจสะดวกเข้ามาดูรถมาชมตัวจริงได้เลยครับผมว่าเหมือนตรงปกทุกคันแน่นอนแต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยมั่นใจอยู่แล้วซูโม่นะครับเราเต็นท์ใหญ่เราดูแลลูกค้าได้ดีอยู่แล้วไม่สะดวกเข้ามาแต่อยากจัดไฟแนนซ์อยากรับรถอยู่ที่บ้านนะครับส่งรายละเอียดข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะให้ที่ปรึกษาการขายช่วยดูแลลูกค้าและส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาที่บ้านรอรับรถอยู่บ้านได้เลยนี่ก็เป็นขั้นตอนการเดินทางของรถ1คันจากมือเจ้าของเดิมมาสู่มือเจ้าของใหม่ที่ซูโม่เราดูแลใส่ใจในทุกรายละเอียดให้กับลูกค้า นะครับถ้าใครชอบ หรืออยากดูขั้นตอนไหนเพิ่มเติมทักแชทเข้ามาได้เลยคอมเมนต์ทิ้งไว้ในวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวก้าวพาไปชมนะครับว่าเราดูแลกันยังไงเราตรวจเช็คกันยังไงนะครับแล้วสุดท้ายนี้อย่าลืมนะฮะใครที่กำลังตามหารถอยู่นอกเหนือจากแวนซ่าคันนี้เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า100คันมีเจ้าหน้าที่สถาบันการเงินกว่า10สถาบันการเงินรอให้บริการท่านอยู่และที่สำคัญนะครับอย่าลืมครับผม Sumo Car ที่นี่ Sumo Car นะครับหารถสวยโมช่วยได้วันนี้ก้าวไปแล้วครับผมสวัสดีครับ